ผุนเป็นจังไดจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้องเขาไปเก็บเห็ดมาเดินนั่งพญาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งนางพญาเห็ดดอกนี้ ป๊าดติโต ใหญ่ซ้ำหน้าจอยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะมันมันโพดมันโพ <laughs> โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่โพดโพอีหลีพ่อแม่พี่น้องเจะสิพามาทำความสะอาดเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจอยกะสิ เสียนเอามันลวกลวกแล้วก็ให้ให้น้ำมันสะเด็ด แต่ว่าอันนี้สิไว้แกงนะจ้ะเด้ออันอันนี้สิล้างทำความสะอาดอันนี้งามๆมันอวบๆจังซี่นี่สิเลือกไว้แกงจ้ะส่วนอันใดที่มันเด่น ที่มันเด่นนั่นดอกอัน บ่ค่อยสวยปานใดนี่เจ้าสิพาเอาไว้นึ่งไว้ท่านยัดใส่ช่องฟิตเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะหรือว่าไปเฮ็ดแหนมไปเฮ็ดหยังก็คือว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องจ้ะปะโทพ่อโทเบิ่งแน่นี่โอ้ยอีพ่อข่อย ดอกบักใหญ่บักเตมาจะสิพาทำความสะอาดพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวงัดอันอันนั้นเฮ็ดน้องเอามาให้ได้นี่ แบ่งน้องแบ่งไปหน่อยนึงนอกนั้นเอามาถิ่มให้เอื้อยหมดเอื้อยสิจัดการเรียบร้อยเลยจ้ะมื้อนี้ <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ข่อยจะมาสอนเฮ็ดอันนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปาดเฮ็ดอีหยังมากระดอกกระเดียแท้ ดอกเดียวพ่อแม่พี่น้องดอกเดียวบานสะใจเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าว่าปวดเพราะแก้วน้ำจะยับไปกัน เบิ่งแน่นี่เบิ่งดอกเดียวแน่นี่ ปาดพะนะพะนะ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใหญ่ก็หนาจอยอีกปาด ปาด ดอกเดียวดอกนี้ดอกเดียวดอกใหญ่สะใจอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปาดโทปาดโท โพดแล้วเอาเก็บไว้นี่ก่อน ไว้จะไว้จะสู้พวกเจ้าอยู่นี่ละดอกใหญ่ๆเนี่ยไว้นี่ก่อน ปาดโทปาดโทสมาคักมาเนี่ยเทจ้าเธอ สลับมีดจอยอยู่สลับเมื่อกี้นี่ เอ้า คือจังเอามีดออกมาอยู่เมื่อกี้นี่เออพี่ว่างพี่น้องเลย อันนี้เสือนไว้ตัดขามันใส่จ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยอันนี้จะว่าเป็นน้ำแข็ง มันเย็นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่นี่ ยอดอีหลีตัดเอาเสื้อเฮ็ดมันออกเอาขาเฮ็ดมันออกพ่อแม่พี่น้องสิได้ไปไว้ใส่ต้นไม้มัน สิเทลงนี่ก็คือจังสิเปื้อนเฮียนบ่ได้เอาแนวมันปูพ่อแม่พี่น้อง เทมามันลงนี่ล่ะ บ่ปงบ่เปื้อนมันพุ่น ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ก็บ้านฉันแม่น้ำลำคลองฉันได้ชมเชย พุ่นน่ะเป้า <laughs> คักบ่เจ้าประเทศนี้ โยหน้าโยหลังก็เลยสิขวมจับซ้ำจับพ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นน่ะ จะเป็นก็สะออนดอกเฮ็ดดอกนี่ลายเบิ่งนั่นปัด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  โอ้แล้วดอกเห็ดจอยจอยตัดเราจอยก็สิฉีกกับแบบนี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เวลามันใส่ช่องฟิตมันจังสิมีเนื้อที่บ่แม่นหยังดอกเดี๋ยวมันสิบ่มีเนื้อที่ อืม <coughs> จนว่าแข็งปังเลยอันนี้ คุณนะ ดอกน้อยๆนี่ สุกตอยลงมานี่บ่มีฮอดขี้ดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ โอ้โห โอ้เดี๋ยวเห็นบ่นี่ เนี่ยมันอยู่เทิงอันต้นไม้พุ่นมันก็ล้างง่ายทำความสะอาดง่ายแล้วเนี่ยมันมีขี้ดินนะจ๊ะเนาะ นี่ดอกน้อยๆนี่ล้างแล้วก็แพ็คใส่ช่องฟิตไว้ ถ้าตู้พ่อๆกับพุ่นไปจิ้มไว้บ้านแม่ลูกอ่อนพุ่น บ้านน้องหญิงพุ่น ตู้เขาเจ้าตู้บักใหญ่นึง บ่จักอึดหม่องแต่สิแซ่ตู้เพิ่นน่ะ <laughs> ตัวน้องหญิงน่ะเต็มอยู่จ้ะ นี่นี่ สุดยอดเลย เบิ่งแน่นี่ อันนี้ก็ใส่ย่อยเสมอหึงแล้วนี่ดอกบักใหญ่บักเต จนว่าแข็งพ่อแม่พี่น้องเลย แข็งปักเลย เวลากินเวลาแกงก็เดินได้ฉีกได้นั่นคือเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวกำลังต้มหม้อน้ำร้อน ลวกเก็บไว้ ดอกใดงามๆนิดหน่อยก็สิแพ็ค ใส่ถุงไว้อ้ายเพิ่นนั่นเฮ็ดซอสจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ตัดคงตัดขามันออกดีๆซะล่ะ จังเลือกเอาอีกเทื่อนึง ว่าดอกใดมันอวบมันอัน ไปอ้ายเพิ่นเราเฮ็ดซอส โอ้ ถึงที่ได้แข็งแล้วเธอเอ้ย เบิ่งแน่นี่ สั่นเป็นสั่นอยู่นี่ หมดแล้ว กองเห็ดปักแง่ปักเตพวกเจ้าเห็นบ่ล่ะเดี๋ยวจอยจะยับอันกล้องเข้ามาจักใกล้ๆจักหน่อยก็ได้จ้ะเด้อพุ่น พุ่นน่ะนางพญาเห็ดน่ะ <laughs> สะออนคักเนาะ เบิ่งแน่นี่ วางไว้ข้างนอกทันทีได้แข็งแล้วเห็ดแหม มันอากาศเย็นนะจ๊ะเด้อแต่ว่ามันบ่ได้ติดลบดอกแต่ว่ามันก็สององศาอยู่ ล้างง่ายจะล้างง่ายทำความสะอาดง่ายๆ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะได้สำหรับท่านที่เขามาเบิ่งจอยเบิ่งคลิปจอยใหม่ๆนะจ๊ะเนาะจอยเป็นคนจังหวัดอุดรธานีจากพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะจ๊ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า จอยมาอยู่ DENMARK ได้สิบ สิบสอง สิบสองปีนี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ลูกชายมาผู้หนึ่งมาอยู่นำผู้หนึ่ง ทิมมั่วแล้วก็ทิมเบาแล้วก็ทิมมั่วไปละแต่ลูกชายมาอยู่นำผู้หนึ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ชายก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดเพราะว่า สิบเก้าปีจ้ะชายสิบเก้าแล้วสิบเก้าปีแล้ว แยกย้ายออกไปอยู่ห้องตั้งหากแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าไปใช้ชีวิตอยู่ห้องตั้งหากเจ้าของ ส่วนลูกสาวจอยน่ะอยู่พัทยาจ้ะอยู่นำมันแฟนเขา จอยก็ได้หลานผู้หนึ่งแล้วล่ะลูกสาวจอยก็อายุยี่สิบห้าปีแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จอยก็เป็นจอยก็เป็นคนจังหวัดอุดรนะจ๊ะเนาะอายุจอยน่ะอายุสี่สิบห้าปีแล้วจ้า สี่สิบห้าขวบว่างกันวันวันที่ สี่สามมกรานี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จอยก็มาเฮ็ดงานอยู่โรงงานเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานอยู่โรงงานโรงงานขาหมู ขาโรงงานขาหมูนั่นขาทั้งเช้าทั้งรอบเช้ารอบบ่ายนะครับมื้อนึงก็ประมาณเกือบ สองหมื่น กว่าโตจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จอยเฮ็ดงานโรงงานมาก็ สิบเอ็ดปีละก็สิเข้าก็สิเข้าสิบสองปีนี่ละ ซ้ำกันแล้วก็เป็นอายุที่จอยมาอยู่ DENMARK จ้ะ มาอยู่ปุ๊บไปโรงเรียนพร้อมกันไปโรงเรียนไปเฮ็ดงานพร้อมเลย มื้อเดียวกันเลยจ้ะจอยเนี่ยบ่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สุดยอดอีดี ดอกน้อยๆแน่ๆนี่โอ้ยแกงแซ่บแล้วจ้ะ โอ้ย เอาว่างไว้ บ่ได้พอพอสองชั่วโมงเอาเขามาตัดจังไดจังหวานแข็งแล้วบัดนี้ มันอากาศมันเย็นข้างนอกนั่นสององศามันก็แข็งแล้วจ้ะเนาะ วิธีการทำความสะอาดเห็ดของจอยนะจอยบ่บ่อยากนั่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องผู้ยังไปยังหูบ่จะนั่งแล้วจอยเจ็บหัวเข่าเรื่องของเรื่องนั่นน่ะ นั่งงอแข้งงอขาแล้วเจ็บหัวเข่าแค่ไหนแต่ยืนนั่นล่ะยืนเฮ็ดนั่นฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว ดอกน้อยๆแน่ๆนี่เปิ้แกงแซ่บคักจ้ะอ่อนๆนี่ ซุ่มที่อยู่เงินอยู่ทั้งเงินต้นไม้มันก็ ต้นไม้เพิ่นก็แห้งก็เหี่ยวเพิ่นก็บ่มีน้ำหล่อเลี้ยงดอกเห็ดก็ ทรงสิแห้งแหน่จักหน่อยแต่ว่าบ่ได้เฒ่าเด้อจ้ะเด้อ ดอกเห็ดนี่บ่ได้เฒ่าจ้ะ คันเพิ่นได้น้ำได้นวลเพิ่นก็ อวบอ่อนคือจังอันนั้นช่ออยู่ใต้ขอนนั่นล่ะ ปุ่นแป๊บๆเดียว มื้อนี้อยู่บ้านผู้เดียวไอ้ติ๊กเพิ่นไปเล่นนำลูกนำมันหลานเพิ่น ปกติแล้วก็สิ ส่วนเราไปย่างออกกำลังกายหยังหลังจากเริ่มออกกินข้าวแล้วนะจ๊ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มีไผกินข้าวอยู่ ทำความสะอาดง่ายจะแป๊บๆๆลวกไว้ห่อใส่ช่องฟรีซไว้ ไปจะแจกจ่ายกันกินจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่น ของพอสิได้มาขี้ถี่ ที่จอยเก็บเก็บมาแล้วจอยบ่ได้แช่ดอกจอยแจกหมู่ไปหมดเลย ซึ่งในช่องฟรีซจอยมันก็บ่มีพื้นที่นำล่ะจ้ะ ใครอยู่มื้อนี้ไปเลาะอั่นป่าเก็บเห็ดกับน้องสวยมา พากันไปต่อยเห็ดมา ตรงไหนนี่ โอ้ยเห็ดดอกเห็ดข่อยแข็งปังเลย อาทิตย์ก็ไปเล่นนำลูกนำหลานเพิ่นปั่นจักรยานไปเพราะว่ามันบ่ไกลจากกันจ้ะ ลูกสาวกับลูกเขยก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแต่ว่าคนละฝั่งทางซื่อๆ ปู่กับย่าก็อยู่ใกล้กับเป็นลูกสาวกับลูกเขยนั่นล่ะเขาเจ้าย่างไปหาเล่นนำกันได้ อยู่อ้อมข้างอ้อมแอวกันนี่แหละลูกชายจอยก็ย้ายไปอยู่อั่นห้องเช่าก็บ่ไกลจากนี่ดอกจ้ะ ชายไปอยู่กับมันเพื่อนเพื่อนชาย อันเพื่อนชายน่ะเป็นคนฟิลิปปินส์จ้ะเขาก็มาอยู่นี่ DENMARK แต่น้อยคือกัน ใช่อยู่ เขาเพิ่นได้ได้ม่วนถือคิงเพิ่นถือใจถือ ถือคู่หูเพิ่น นี่คือจังสิเวลาเพิ่นอันนี้บ่นี่เพิ่นอยู่ใต้ขอนแล้วเพิ่นอวบเพิ่นอันนี่ มันจะอยู่ใต้ขอนเกินไปหลายก็ เอ่อเปื่อย <laughs> เพราะว่าใบไม้ใบหยังมันกบมันเกลื่อนแล้วจ้ะเนาะ เบิ่งแน่นี่ แป๊บๆแข็งแหละ ฉีกแบบนี้แล้วเวลาแพ็คมันจังแพ็คง่ายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ลูกชายจอยก็ก็เซาเรียนหนังสือเพราะว่า เพิ่นสิไปเมืองไทยไปเอาใบเกณฑ์ทหารนี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็เลยให้ไปหาเฮ็ดงานก็เลยสมัครงานให้ลูก สมัครงานให้ลูกให้ลูกได้หันนั้นหาเงินนั่นเสียค่าตั๋วเจ้าของไปเมืองไทยเองเพราะว่าใหญ่แล้ว อยู่นี่คนอยู่ที่ประเทศ DENMARK นี่หลังจากสิบแปดปีไปแล้วนี่ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะจ้ะเนาะ ต้องจะ รายจ่ายนี่ก็ต้องเป็นของตัวเองล่ะบ่ได้เกี่ยวกับพ่อกับแม่ล่ะ แต่ว่าใครอยู่ลูกจอยนี่อิหยังก็เฮ็ดหมดไปสมัครงานนี่ หลายหม้องก็ไปเฮ็ดไปเฮ็ดหลายหม้องคือกันจ้ะ อันหม้องสุดท้ายนี่ไปขับรถอันไปขับรถอิหยังก็ล่ะรถยกของ ไปขับรถยกของนะจ้ะเนาะแต่ว่า ยามเวลามีงานเขาก็เอิ้นไปเวลาบ่มีงานเขาก็บ่เอิ้นมันบ่เป็นกอบเป็นกำบ่เป็น บ่เป็นบ่พอสิได้เป็นเงินชั่วโมงหั่นแหมจ้ะก็เลยบอกว่าโอ้ยลูกเซาซะซั่นดอกมันนี่แม่สิไปสมัครงานเดนิสข้าวให้คือแม่เฮ็ดนี่ซั่นดอก แล้วก็เอาเอกสารไปยื่นก็ได้เฮ็ดเลยจ้ะ เพราะว่าจอยรู้จักกับอันผู้ใหญ่ข้างในเนาะผู้ใหญ่ข้างในนี่เพิ่นก็รู้จักกับไอ้ทิดจอยนี่ล่ะสมัยก่อนนั่นไอ้ทิดจอยเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ที่เดียวกันกับเมียนั่นล่ะเพิ่นเป็นช่างจ้ะเป็นช่างเครื่อง เพิ่นก็ ไปเฮ็ดงานได้ประมาณสักสี่อันจอยไปเฮ็ดงานได้ประมาณสัก เท่าไหร่ล่ะ สี่ปีนี่ล่ะเพิ่นก็เลยออกจากนั่นเพิ่นไปสมัครงานใหม่เพิ่นว่าอั่น เพิ่นมีความสามารถหลายเพิ่นก็อยากใช้ความสามารถเพิ่นให้เป็นประโยชน์เพิ่นว่าอาซั่นเอาเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไปจ้ะก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ไปสมัครงานหม้องใหม่เพิ่นเพิ่นก็ถูกใจงานเพิ่น เพิ่นก็อยู่รอบอัน ค่ำ อยู่รอบค่ำว่าติ อยู่ไปอยู่มาก็เริ่มแก่โตไปก็ เพิ่นก็สิเบื่อเพิ่นนั่นล่ะติเพราะว่าเพิ่นก็อยู่รอบค่ำมาหลายปีเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยอยากย้ายลงมาอยู่รอบเช้า ก็เลยได้ย้ายลงมาอยู่รอบเช้านำมันจอยนี่ล่ะ ก็เวลาไปทำงานก็ไปพร้อมกันนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพิ่นก็เอาจอยไปส่งก่อน เอาลูกเอาเมียไปส่งซะก่อนเพิ่นก็จั่งลบมาที่ทำงานเพิ่น คือว่าแหล้วเนาะจ้ะเนาะ ถามว่าเฮ็ดงานมันได้เงินดีบ่ก็ได้เงินดีอยู่จ้ะแต่ว่ารายจ่ายมันก็หลายเด้อจ้ะเด้อค่าครองชีพมันแพงๆเด้ ค่าครองชีพแพงคักจ้ะอยู่ DENMARK บ่ได้ส่ำใดส่ำหนึ่ง แพงคักค่าครองชีพนี่ข้าวของแฮ่งเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นราคานี่โอ้ย ขึ้นหน้าปานสิวข้าวของเดี๋ยวนี้ โอ้ยเบิ่งแหน่นี่ มันเห็ดน้องเอามาให้นี่ ที่แม่นมันโพดมันโพหลายเบิ่งแหน่นี่ อันนี้เอาออกไปก่อนนี่ นี่เอาซุ่ม งามๆที่มาตัดมาลวกก็ได้หม้อจอยเริ่มร้อนแล้ว สิได้เอาอันเห็ดลงอันหม้อแล้ว นี่ ฮะ นี่ผ่าลงเลยฉีกลงเลย ตอกเห็ดเพิ่นน่ะปู๊ยเบิ่งแหน่น้องไปเก็บมานะ ที่แม่นเพิ่นโพดหลาย เบิ่งแหน่แต่ละดอก สุดยอดมีแต่ดอกอวบๆอันๆ สุดยอดอีหลีดอกเห็ดน่ะเอ้ย แหน่เบิ่งแหน่ อุ้ย โพดแล้ว ปุปุอยู่ พู้นน่ะ เมื่อยเห็ดน่ะ เบิ่งแหน่นี่ ฮะ สุดยอดอีหลี ตอนแรกว่าสิพาแกงเห็ดบ่ได้แกงดอกจ้ะแป๊บนึง <laughs> วันนี้ไปเก็บเห็ดก็มากลับเข้ามาบ้านก็มืดก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า จะเฮ็ดอันแกงอันอ่อมไก่จอยบ่ได้กินข้าวอยู่ จะฟ้าวมาทำความสะอาดเห็ดฟ้าวมา ล้างทำความสะอาดเห็ดฟ้าวมาลวกมาต้มไว้ จังนั้นก็ว่าถึงเวลาสิไปนอนตื่นเช้าเฮ็ดงานอีกแล้ว เป็นคนจังหวัดอุดรธานีสาวอุดรโจรสินแดนตะกี้เขาเจ้าว่า บ่ได้จอนจักเทื่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องใส่แต่สูง <laughs> หาผ้าหาผ้าเอ่อผ้าถุงน่ะซื้อมาอยู่ แต่ว่าบ่ได้ใส่ <laughs> ย้านผ้าถุงหลุด ดอกเห็ดก็จะแม่นอวบแม่นอ้วนแม่นใหญ่อุ้ยสะอ่อนเด้ เบิ่งเด้อแต่ละดอกเบิ่งแหน่นี่ สมบูรณ์คักหลาย ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าแกงแซ่บ <laughs> เฒ่าแล้วน้องเอ้ย เบิ่งแหน่นี่ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย จั่งซี้ล่ะเวลาลวกก็สิยกไปหยังไปเนาะจ้ะเนาะ ยกมาเหมือนกับตาเลยของน้องนะ <laughs> เอาหัวกระตาน้องมานำสุดยอดอีหลีเห็ดนางนี่สวยงามเลิศเลอ perfect พอแล้วจ้ะอันนี้จะไว้จะแกงใส่อันอันนั้นเสียอันอีกตะกร้าหนึงก็สิเอาไว้จะแกงกับอันอันนี้ก็สิเอาไว้ทานต้มใส่ช่องฟิตไว้เอาไว้จะเก็บไว้ไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดอันซอสเห็ดเพิ่นพร้อมฉีกชิ้นละคำละคำอันใดดอกน้อยๆก็บ่ต้องฉีกมันเฮ็ดแล้วก็แล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าคันบ่เฮ็ดแล้วมันสิคร้านเฮ็ดสวยๆน่ะเฮ็ดแล้วก็แล้วอันนี้ทรงสิเฒ่าแต่คอมเมนต์ก็ตอบซ่าซ่าเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆกำลังไล่เข้าไปย้อนตอบพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> ไล่เข้าไปย้อนตอบให้อยู่พูนน่ะเฮ็ดน่ะกองสวดจูกโกกอยู่คันบ่เฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆลวกมันก็สิพื้นที่มันก็สิเต็มนะจ๊ะเนาะต้องเฮ็ดให้มันสะอาดเรียบร้อยขาเห็ดพุ่นน่ะโพดแล้วน้องสวยก็ว่าสิเฮ็ดแหนมมาสู่กินเด้พ่อแม่พี่น้องน้องสวยเพิ่นเฮ็ดแหนมแซ่บเขาเจ้าเฮ็ดฝีมือจะเฮ็ดแซ่บอยู่แต่ว่าคนละฝีมือกับน้อง <laughs> น้องเพิ่นเคยเฮ็ดมาหลายเนาะจ้ะเนาะจอยส่วนมากจอยก็ซื้อกินและแหนมสิว่ามาเฮ็ดนั่นติโอ้ย ชั้นเป็นชั้นเบิ่งเนี่ย สุดยอดคักหลายเบิ่งแน่นี่จ้ะ เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่พุ่น โพดอีหลีนะพุ่น เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจอยล้างก่อนเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิล้างเห็ดก็อดส้มมันโซ่นางพญาเห็ดก็บ่ได้ ดอกบักแง่บักเตีย <laughs> เห็นหลายๆนี่เวลาลวกนี่ก็ ยุบเด้อจ้ะเด้อ แล้วจากนั้นก็จะไปล้างแล้วก็แพ็คใส่ถุงเลยจ้ะ ยุบแล้ว หล่นหม้อเต็มหม้อเอ็ดเป็ดเลย <laughs> เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องล้างสามน้ำ แต่ว่าบีบไปมันออกมันหมาดนี่แล้วจ้ะนะก็มาแพ็คใส่ถุงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พร้อมเขาช่องแช่แข็งของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดิสี่ถุงแต่ว่าอีกกระตาหนึ่งสิพาสิแกงสู่กินได้อจ้ะเด้อสิพาแกงเห็ดพุ่น โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดบ่ วิธีการเก็บเห็ดไว้กินแจกเพื่อนทั้งกินทั้งแจกเพื่อนว่าติ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ที่ฝากไปซ้ำนี้แล้วจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark และก็มาดามเห็ดมัสลุมสองเอือน้องนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอเคจ้ะกะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้ะเด้อจะลาไปแล้วจะสิไปกินข้าวจะสิฟ้าวข้าวนอนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สิสองทุ่มแล้วว่าได้กินข้าวแลงอยู่ <laughs> ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ